ก็ พอยังจำครับเพิ่นเว้าคุยแล้ว
สั่งหรือสั่งหรือสั่ง
ก็ทีมงาน คุณผลไม้ คุณลำไย คุณวันจงโชคดีสามสองหนึ่งไป ไปลงไป เป็นบั้งไฟหมุนออกจากตองนะครับ หมุนออกจากตองสวยมากๆ ผมมากหน่อยสำไร เบิ่งกันไปลุ้นกันไป
คุณลำไย
ตาป้า กำลังได้สามสิบห้า จ้า สี่สิบลากไปอีก สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปด โย ออกไปเปิดเลยนะครับ การวางหางเริ่ม